1 2 3 4 5 6 7
29
8 คนเอง
29
8 คนนี้มีใคร
87
21กังวาน
21กังวานใช่ไหม
มันเบอร์ 22
กังวาน 22 21 21ใช่ไหม
ไม่มันเบอร์22ถูกแล้ว
22ใช่ไหม22แล้วอะไรแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9เอง9 คนอีก2 คนคนไหน
บินเบอร์18
โน เบอร์12
เนี่ย
เบอร์29
เบอร์29เนี่ย
29
อัครวุฒิใช่ไหม
อัครวุฒิ
เท่าไหร่แล้วพี่1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 10ขาดคนหนึ่ง
18เนี่ย 18เนี่ย
18ใครเนี่ย
วินเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ลง บังชาบังชาบังชา
บังชา 89ไอ้วินเนี่ย
บังชาเนี่ย
นี่
วินชื่ออะไรวินเนี่ย
นี่ถูกแล้วถูกแล้วเบอร์ 19ถูกแล้ว
บังชาเนี่ย19ใช่ไหม เบอร์48เนี่ยเหรอ นี่มันอนุชามัน
อนุชาไง
อนุชาลง
เนี่ยบังชาเนี่ย
บังชาใช่ไหม
ใช่บังชา ครบแล้ว
มาเล่นริมเส้นขวาบังชาเล่นไหน
มันจะเล่นแบ็คซ้าย
แบ็คซ้ายอ่ะปกติเขาเล่นหน้าไม่เหรอ
ไม่แบ็ค
เอาละครับ เริ่มฟุตบอลกระชับมิตรครับระหว่างทีม SFA Thailand กับทีมข้าราชการโรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานครับ วันนี้ถือว่านี่ครับ โรงเรียนร้อยตำรวจถือว่าซ้อมที่ดีนะครับ นี่เล่นง่ายๆไปทิ้งไปตรงขวาเลยครับวันนี้ดูจะผ่านนี่เป็นทีมชาติอาวุโสนะครับทีมสยามสมุยนะครับนี่จะเตรียมตัวจะเล่นที่จังหวัดสมุยนะครับวันปลายปีพฤศจิกายนนะครับวันนี้ต้องดูครับ นี่โรงเรียนร้อยตำรวจสัมภาษณ์ได้บอลนี่ไปขึ้นไม่ได้นะครับ นี่พยายาม พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วครับ นี่ไหลจากขวาต้องไปซ้ายนี่ครับนี่สเต็ปของโรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานครับยัง
ไม่ต้องห่วงเรื่องแรงนะครับแหมเรี่ยวแรงนี่ต้องดีอยู่แล้วครับอยู่กับสนามของทางโรงเรียนในร้อยสามพานแต่ฝีมือนี่อาจเราต้องมาดูกันก่อนครับ มาอยู่ที่เจ้าบอยบอยจะส่งให้สุดแดนลูกนี้ไม่ได้เซนเตอร์เบอร์7ของทางโรงเรียนในร้อยส่งให้ผู้รักษาประตู เปิดมาทางซ้ายสายมองดูเพื่อนส่งมา59กองกลางกองกลางมองแล้วจะให้ใครฟังว่าให้58 58ส่งไปให้ทางแบ็คขวามองดูเพื่อนส่งไว้ให้เซนเตอร์ เบอร์7ยังแย่งกันอยู่ครับ ยังแย่อยู่ครับสำหรับโรงเรียนในร้อยสามพาน โรงเรียนในร้อยสามพานยังคลองลูกโดยเบอร์2ส่งมาให้กองกลางยังได้อยู่ที่เบอร์10 54ส่งมาให้กองกลางกองกลางไม่เปิดมาให้เบอร์9 speed ไปแล้วแหมเสาบังพอดีครับ <laughs> ลูกนี้สุดยอดครับน้อง <laughs> อะไรครับ <laughs> เราชี้ไปทางนู้นต้องขอบคุณมากเลยครับ
หมายเลข 9 เดี๋ยวไปเป็นศูนย์หน้าแล้วครับนี่10ตำรวจตีไอศูนย์นะครับ ก็ยัง0-0ครับ
เพิ่งจะเริ่มเล่นครับต้องรอดูเรี่ยวแรงกันอีกสักครู่แหมกังวานได้บอลครับกังวานส่งให้อับสวุฒิอับชาวุฒิได้บอลเลี้ยงส่งมาให้กองกลางเจ้าบอย บอยส่งมาให้เซนเตอร์เจ้าทูวิน วินส่งไปทางขวาให้บี บีส่งมาให้บอยผมอาจจะต้อง พากเป็นชื่อเล่นนะครับพี่เพราะว่าเรารู้จักกันในนามชื่อเล่นซะส่วนมาก
ครับ ไม่เป็นไรครับนี่ฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีวันนี้สกอร์คือยี่ห้อรองเท้านะครับนี่
ใช่ครับ
มิตรภาพไม่จำเป็นต้องไปจังหวัดสระบุรีวันนี้ที่นี่นะครับสนามโรงเรียนนรตรวจสอบมิตรภาพที่นี่ของแท้ครับ
ใช่ครับพี่มาสระบุรีมันแค่มิตรภาพใช่ไหม
ครับ อันนี้แน่นอนเลยครับ ก็ยังชมกันที่ก็เปิดคอร์สเข้ามาโอ้โหนี่ก็เอามาที่ ลูกนี้น่าจะเป็นล้ำหน้านะครับ
ล้ำหน้าครับพี่
ดีครับดีครับ
ลูกนี้มาดูอับชาวุธส่งมาให้บอยบอยแม่จะส่งก็ยังติดใน103 พาน103 พานส่งมาอยู่ที่เบอร์59ส่งให้เบอร์2เบอร์2ปาดไปทางซ้ายให้เบอร์21 21ได้บอลมองดูเพื่อนเปิดมาให้แหมแบ็คซ้ายครับขึ้นสูงเข้ามาที่เบอร์2เบอร์2ได้ลูกเปิดไปทางซ้าย สายมองดูเพื่อนส่งมาให้กองกลางเบอร์49 49ว่ายังไงยังได้ลูกอยู่แม่จะหลอกลูกนี้ ยังพัวพันอยู่ยังได้อยู่ครับสำหรับใน103 พาน ส่งมา59 59โดนบางลูกนี้แหมกรรมการเป่าว่าฟาวครับลูกนี้
เป็นลูกฟาวนะครับ ถือว่าสูสีครับเกมนี้ต้องดูกันวันนี้ SFA Thailand ถือว่านี่ครับ เป็นทีมชาติชุด B ชุด A แล้วก็ขออภัยด้วย
ต้องเป็นชุด B ครับอันนี้เป็นชุด
เนี่ยชุด
B ครับเราต้องมาดูครับ
เป็นลูกฟรีคิกของทีม โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานครับ นี่เป็นฟรีคิกถือว่าต้องดูครับ นี่กำแพงนี่ยืนจน 3-4 คนนะครับนี่ผู้เล่นของเรียนร้อยก็ยืนแบบ
ตั้งกำแพงสู้ครับมาดูครับลูกนี้
ขวายิงลูกนี้ ผู้รักษาประตูจับไม่อยู่ลูกนี้ครับ ก็ว่าเซฟได้ดีครับผู้รักษาประตูวันนี้ได้ดีทีเดียวครับพี่ชลวัฒน์ครับนี่
ลูกนี้ยังได้อยู่ที่เจ้าเก๋ เก๋ส่งมาทางซ้ายซ้ายเปิดมาให้นุกูล นุกูลมองดูเพื่อนส่งมาให้อาทิตย์แม่ลูกนี้ก็ห่างตัวไปนิดนึง
เปิดริมเส้นซ้ายให้พี่อาทิตย์นะครับอาทิตย์พินิจนะครับถือว่านี่ครับ เล่นได้ดีทีเดียวประธานเป็นประธานที่ปรึกษาในกลุ่มนะครับ สยามสมุยนะครับนี่ เอาแล้วครับ เล่นชิงสำหรับโรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานครับนี่แล้วเปิดผิดพลาดเข้าทีมของนี่ SFA Thailand ครับ ลูกนี้ ได้ฟาวครับ
แหม่ลูกนี้พี่สุดแดนครับจะลากกระชากลากเรือให้ไป เห็นไหมดีครับทางในร้อยนี่เบียดไปอยู่โดยเบอร์7ครับเป็นลูกฟาว
หมายเลข26พี่สุดแดนนะครับจังหวะจะพลิกนะครับนี่จังหวะโดนสะกิดไปนิดนึง เป็นฟรีคิกของทีม SFA Thailand หมายเลข10ครับนี่อาทิตย์พินิจครับนี่ประธานที่ปรึกษากลุ่มสยามสมุยนะครับวันนี้ครับ ครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้
ท่านไพโรจน์บอกว่าอยากทานอาหาร
กินหอยทอดอร่อยต้องใจเย็นๆวันนี้หอยทอดจาก
เรามาดูลูกฟรีคิกกันก่อนลูกนี้
สมชายนะครับ
นี่ดูก่อนเท้าช่างทองโอ้โหแหมแต่ช่างเข้ามือผู้รักษาประตูเลย
ปั่น ไซแต่เบาไปหน่อยลูกนี้เบาไปนิดนึงครับ
ลูกนี้ผู้รักษาประตูเปิดทีเดียวมาทางซ้ายโรงเรียนในร้อยมองดูเพื่อนส่งมาให้64 64ล็อกเข้าซ้ายแม่จะยิงลูกนี้ยังถูกบล็อกได้แต่แม่ลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าไปนะครับ
เป็นริมเส้นขวาถือว่านี่ พันตำรวจโทนี่ สงศักดิ์นะครับ ของทีมโรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานยัง0-0ครับ
ต้องเรียกว่า พลังหนุ่ม เจอพลังเก่ามาดูที่กังวานครับกังวานส่งให้สุดแดนสุดแดนส่งให้กังวานกังวานลากไปทางขวากังวานยังได้อยู่กังวานเปิดลูกนี้โอ้โหก็แรงเกินไป
โอ้โห
แรงเกินไปครับลูกนี้
แม่ลูกนี้ถือว่าเปิดมาได้ดีครับพี่อาทิตย์พินิจนะครับถือว่านี่ก็ไปชาร์จกับประตูบอลมันแรงไปหน่อยครับ
ตั้งใจเลยครับพี่ลูกนี้ลูกตั้งใจเลยฮะ
เป็นเล่นผู้เล่นริมเส้นซ้ายถือว่าเข้าได้เวลาเหมาะพอดีจังหวะบอลแรงไปหน่อยครับเจิมเริ่มต้นกันใหม่ครับ
นิดเดียวครับมาดูต่อครับ
เตือนเปิดมาที่พี่สุรศักดิ์ครับเราเปิดต่อได้ครับ
มาที่เบอร์59 59จะเปิดแหมลูกนี้ก็ยังติดเจ้าโหนกอยู่มาเข้าเท้าแหมนุกูลก็ส่งไม่ถึงอาทิตย์ลูกนี้ในร้อยสามพานได้บอลส่งมาให้ 64 64 แทงมาให้เบอร์ 9 ลูกนี้
เอาครับ เจาะยาวขึ้นมานะครับศูนย์หน้าหมายเลข9ไกลศูนย์ครับดูดิ ไม่ผ่านแบ็ค แข็งแกร่งทีเดียวครับ แบ็คแข็งแกร่งโดยเฉพาะที่กฤษดานะครับ
เจ้ากิษดาหรือเจ้าเก๋ครับเบอร์44ลูกนี้ส่งไปให้เจ้าบีธนากร ธนากรส่งมาให้
เอาละบอลนี่อยู่ริมเส้นขวานี่ของทีม SSA Thailand ตอนนี้โรงเรียนร้อยตำรวจสัมพันธ์นี่ เจาะอย่างนี้นี่ใช้เอาความไวครับเข้าอยู่ในการชิดยังอยู่ที่เดิมครับ จะคอดเข้ามาได้หรือไม่ ยังของบอลย้อนหลังนิดนึง นี่มีแถวสองลงมาครับโยกไปขวานี่เปิดเข้าใน เข้าติดแบบนี้สำหรับนี่ทีม SSA Thailand ครับทำให้นะครับ จังหวะนี้จะเจาะยากทีเดียว
ลูกนี้จะเปิดมาให้กองหน้าเบอร์ 9
เปิดไปทางขวานี่
ลูกนี้เป็นลูก corner พี่พอดีโดนทัดบอลออกไป
ที่ศูนย์หน้ามาเล็ก เป็น ตรงนี้มุมนี่มองไม่เห็นนะครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเรามีเสาเป็นเพื่อน
เป็นลูกเตะมุมนะครับของทีม โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานครับ ก็ยัง0-0อยู่ เป็นลูกเตะมุม หมายเลข44ครับนี่ จีรชาตินะครับเปิดคอร์สเข้ามาลูกนี้ ต้องมงตั้งกันมาครับมาที่พี่อาทิตย์ครับ บอล เอาเร็วเลย
โอเคครับไม่เป็นไรครับพอดีแหมต้อนรับผู้กองเพิ่งมาดูกันต่อครับสุดแดนได้บอลลูกนี้ไม่ล้ำหน้ากระชากลากลูกยังดูรอเพื่อนอยู่ส่งมาให้กังวาน
ชิปลูกนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ใครยิงก็ลูกนี้ครับ โอ้โหสุดยอดทีเดียวครับ
น่าจะเป็นเจ้ากังวานพอดีไม้ดูดปากพอดีพี่พูดไม่ทัน
นี่แหละครับกระสุนออกไปปืนเท้าลูกโหดลูกเหนือชั้นทำได้หมดเขาไม่ยิงแบบธรรมดาเขาก็ยิงแบบ SFA Thailand ครับ สุดยอดจริงๆครับ ขึ้นนำและ1-0นี่ถือว่านี่จังหวะเจาะนี่แถวสองนี่ถือว่าเติมนี่ กองหลังนี่โรงเรียนน้อยตัวสัมพันธ์นี่ตามไม่ทันครับชิปลูกนี้ข้ามลูกสาประตูอย่างเหนือชั้นทีเดียว
ขึ้นนำไปแล้วครับสำหรับทีมชาติอาวุโส SFA จากการยิงของเจ้ากังวานหรือเจ้าน้ำหวาน ลูกนี้ยังได้อยู่ครับโรงเรียนในร้อยไปทางซ้าย มองดูเพื่อนแล้วส่งมาให้กองกลางเบอร์64แม่ถูกสกัดได้ โดยเจ้าบอยยังได้อยู่ที่ในร้อยสามพานปั่นสายลูกนี้แม่ไม่ถึงเพื่อน ยังได้อยู่ครับสำหรับในร้อยสามพานเปิดมาให้เบอร์58ลูกนี้ยังได้อยู่ครับสำหรับในร้อยสามพาน
แล้วตอนนี้อนุชาเนี่ยถือว่าบางชานี่ตามถือเป็นแบ็คซ้ายนะครับนะครับ นี่ตัดไปได้ครับที่พี่พัฒนานุกูล นี่เปิดมาที่อาทิตย์นะครับ นี่อาทิตย์พินิจครับ ย้อนกลับมาพี่อัครวุฒิครับ นี่เปิดมาที่พินิจโอที่พัฒนานุกูลเจาะยาวลูกนี้ เช็คได้ดีเกือบครับโอ้โหเกือบเป็นลูกที่สองครับโอ้โห
แม่นิดเดียวเองครับพี่จังหวะนิดเดียวแม่ถ้ารอสักนิดหนึ่งครับ เจ้าหวานนี่ เขาเรียกว่าประมาทไม่ได้เลยครับผู้เล่นคนนี้มีความเร็วอยู่
ไปไม่ได้ย้อนกลับครับจังหวะแบบนี้ครับ
มาอยู่ที่เบอร์58ของในร้อยสามพานแม่ลูกนี้ก็ส่งไม่ถึง ส่งมาให้ กองหลังเซนเตอร์ของ SFA มาที่นุกูลส่งมาให้เบอร์22กังวานมองดูเพื่อนแม่จะส่งลูกนี้ให้เบอร์26 26จะปาดให้เบอร์22ยังได้อยู่ครับสำหรับ SFA
ครับย้อนมาหลังที่พี่พัฒนาทุกคนครับหมายให้19เลยครับแล้วก็จังหวะก็เปิดคอร์สเข้ามาลูกนี้ แนวรับยังได้ดีสำหรับดี วีพีของนี่โรงเรียนน้อยตำรวจสัมพันธ์ครับ นี่ก็ดึงเกมช้าเจาะโอ้โหลูกนี้สุดยอดเจาะหักข้อนี่ นี่พยายามนะ ริมเส้นซ้าย เปิดจากซ้ายคอยเด่นกลาง
เปิด ยังได้อยู่ครับมาที่สิทธิ์พอเข้าหน้าประตูแล้วเข้าขวาชิปลูกนี้แม่งยังถูกบล็อกได้
ลูกนี้ super save ทีเดียวผู้รักษาประตูโอ้โห สุดยอดทีเดียวครับนี่ ชนวัฒน์ผู้รักษาประตูของทีมนะครับ SFA Thailand ถือว่าเซฟได้2ลูกถือว่าได้เซฟได้ดีทีเดียวครับ
ใช่ครับแหม
เอายังบุกต่อเนื่องสำหรับนี่โรงเรียนร้อยตำรวจสัมพันธ์ครับนี่ยิงไกล ยิงไกลแบบนี้ไม่มีปัญหาครับ
กะเอาคืนก่อนกะขอสัก1-1ก่อน แต่หอยทอดอย่าลืมนะครับ เสร็จแล้วยกมือบอกด้วยท่านบอกว่าอร่อยมากของทางสามพรานผมจะลองดู
ก็กินหอยทอดก็บอกใจเย็นๆวันนี้มานะครับนี่
<laughs> ท่านบอกต้องใจเย็นต้องรอ
กระทะร้อนหรือยังครับนี่สมชายหอยทอดใจทานได้ยังครับนี่คนรออยู่ครับ อีกประมาณ10 นาทีนะครับบอก10 นาทีนะครับ
ท่านโฆษณาเอาไว้ตั้งแต่รถยังไม่มาเขาบอกวันนี้หอยทอดอร่อยมาก มาดูกันต่อครับโรงเรียนในร้อยเปิดแม่จะให้เพื่อนทางซ้ายมือก็ลูกนี้แรงไปหน่อย ลูกมาอยู่ในการครอบครองของเจ้ากฤษดา กฤษดามองดูเพื่อนส่งให้อนุชา ชาส่งมาให้เจ้าโนก
อัครวุฒินะครับหมายเลข29ในมาที่พัฒนาทุกคนก็เปิดต่อเจาะซ้ายมาที่พี่อานิตครับเอาลูกนี้ลำหน้าโอ้โหอาทิตย์ริมเส้นซ้าย
แม่จังหวะพอดีครับพอดี เซนเตอร์นี่วิ่งขึ้นไปก่อนครับอาทิตย์ยัง
ถือว่าแนวรับนี่ของโรงเรียนน้อยตำรวจสามพรานถือว่านี่ดันขึ้นในไวนะครับ
อ่านเกมได้ครับ ลูกนี้ยังเบียดกันอยู่แต่ยังได้อยู่ที่ SFA อยู่ที่กฤษดากฤษดาส่งมาให้เจ้าบอยบอยเปิดมาให้ธนากร ธนากรมองดูเพื่อนส่งคืนไปให้เจ้าบอย บอยได้บอลวางมาให้เจ้าหวานกังวานลูกนี้ยังถูกสกัดได้
เปิดไปให้กังวานนี่จังหวะนี่บอลแรงไปครับ
ครับผม ตอนรับกองเชียร์ของ
นักเรียน
SFA ด้วยนะครับ
เปิดย้อนหลังนี่บอลแรงไปครับ ผู้รักษาประตูของโรงเรียนร้อยตำรวจสัมพันธ์หนึ่งก็รับแล้วก็เปิดสั้นๆครับ พยายามนี่ของบอลขึ้นมาเพื่อจะเจาะทางซ้ายทางขวาครับ นี่แนวรับถือว่าผู้เล่นนี่ของทีม SFA Thailand ยืนตำแหน่งดีครับ ก็ยังขึ้นได้ยากก็จังหวะพยายามนะครับสำหรับโรงเรียนในร้อยตำรวจสามพราน
ลูกนี้
ได้ฟาวล์ครับ
ในร้อยสามพานจะเป็นฝ่ายได้เตะลูกฟรีคิกแล้วเตะส่งมาให้กองหน้าลูกนี้ยังได้อยู่ที่ในร้อยสามพานโดยเบอร์46 46 มองดูเพื่อนส่งให้ 62 ลูกนี้กระชากไป
หมายเลข46ทรงศักดิ์แล้ว
ยังได้อยู่ครับสำหรับในร้อยสามพานเปิดมาให้กองกลางกองกลางว่ายังไงกระชากไปลูกนี้
บอลเลี้ยงบอลยาวไปหน่อยครับ น่าจะลูกเตะมุมนะครับ
ถูกสกัดออกไปโดยเจ้ากฤษดา
กฤษดาถือว่าเป็นเล่นสต็อปแล้วครับนี่
ลูกนี้กรรมการบอกว่าเป็นลูกทัดบอลครับ
เห็นไว้เปิดริมเส้น
อยู่ที่กังวานแม่กังวานจะสุดส่งให้สุดแดน ชื่อท่านเพาะจริงๆนะครับ สุดแดนผมนึกว่าชายแดน ลูกนี้ยังได้อยู่ที่ SFA ส่งมาให้เจ้าหวานหวานส่งมาให้ธนากรธนากรส่งมาให้เจ้าบอย บอยส่งมา เซนเตอร์ส่งมาให้นุกูลนุกูลคืนให้บอย
นี่เป็นเปิดเป็นสเต็ปลูกล่อแต่เปิดสั้นโดนนี่ครับ นี่ยังตัดได้มาที่อัครวุฒินะครับเปิดมาทางซ้ายมาที่อาทิตย์ครับ นี่อาทิตย์นี่ซ้ายธรรมชาติครับดูครับค่อยๆเลื่อยหลบไปขวาโอ้โหนี่หลบไปสองเจาะขึ้นมาลูกนี้โอ้โห จังหวะนี้เลื้อยขึ้นมาหลบสองจะเจาะจังหวะนี้แนวรับนี่ของโรงเรียนน้อยตำรวจสมภารถือว่า ยังสติยังดีครับโอ้โหถือว่ายังตัดบอลได้ ลูกนี้ก็ล้ำหน้าเหมือนเช่นเดียวกันครับก็ไม่มีอะไรครับ
สกอร์ก็ยังอยู่ที่1-0ครับ SFA เป็นฝ่ายนำลูกนี้ยังได้อยู่ที่บังชาส่งมาให้เจ้าโหนงส่งมาให้อาทิตย์
เอาแล้ว อาทิตย์เจาะที่ว่างแบบนี้อัครวุฒิหมายเลข29ร่างกายนี่แข็งแกร่งเจาะแบบนี้ยังวิ่งโอ้โห อย่างนี้ร้อยตัวสัมภานี่ดูครับดูชี้ชัยชี้ขวาเนี่ย ตรงทางออกครับนี่แบ็คต้องเติมครับ เปิดก็มาเล่นชิงไวไม่ผ่านนะครับนี่ของทีม SFA Thailand นี่อย่างขวาไปได้ย้อนกลับอีก โอ้โหเจาะสวยเลยลูกนี้ย้อนกลับ
ใน103ผ่านนี่เน้นเลยครับไม่ได้ก็ไม่ให้เสียแม่พอบอกไม่ให้เสียนี่ออกเลยเถอะ ต้องครองบอลเอาไว้ก่อนครับ ลูกนี้ SFA ฝ่ายได้ทุ่มมาให้สุดแดนแหมลูกนี้ถูกเกี่ยวเท้า
เป็นได้ฟาวครับเนี่ย
อ
พี่
อกเจ้า
พัฒนานุกูลหมายเลข19ได้ฟาวเปิดมาที่อัครวุฒิ ย้อนกลับมาเพื่อตัดนุกูลเจาะมาทางซ้ายมาที่อาทิตย์ครับดูครับโอ้โหลงบอลยังสวยทีเดียวครับ พยายามนี่ถนัดซ้ายนะครับไปเลยหรือเปล่าครับยกขวาดูครับอย่างกดหรือเปล่าครับนี่เปลี่ยนบอลมาเด่นกลาง จะเปิดต่อจังหวะนี่บอลแรงไปครับลูกนี้ครับ
ต้องบอกว่าลูกนี้แกใจฟ้างจริงๆนะครับพี่
ทีมเวิร์กถือว่า
ไม่
เฉียบคมเดียวท่านวันนี้ SFA Thailand
นี่มาดูลูกนี้นะครับ ในร้อยยังได้อยู่แหมกระชากปากไปเข้าซ้ายแล้วพี่
โตกลับนี่ 2-4
แม่จะดีดให้เพื่อนลูกนี้ก็ไม่ถึง
ผ่านยากเลยนะครับ ที่ธนกรนี่เปิดดิมเส้นขวาแล้ว
ลูกนี้จังหวะครับสุดแดนส่งให้กังวา
มาที่สุดแดน
นล็อกลูกนี้แต่กรรมการบอกว่าดูเพื่อนก่อนครับเพื่อนเจ็บอยู่ครับ
ครับ
จังหวะล็อกลูกนี้ครับโดนสกัดได้
น่าจะจกนะครับลูกนี้ครับ
กลิ่นหอมหอม <laughs> ต้องบอกพี่เลยว่าโอ้โห
กินหอยทอดนี
หอ่มหอมดังที่ท่านว่าจริงๆ บอกว่าวันนี้โจ๊กหอยทอดอร่อยมาก แหมลูกนี้ต้องขอบคุณมากครับเตะคืนผู้รักษาประตูครับ สำหรับ SFA
สุดแดนหนึ่งย้อนกลับผู้รักษาประตูของโรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานนะครับ นี่ตามหลังตอนนี้0-1ครับ พยายามนี่ทีมเวิร์กขึ้นมาเจาะประตูได้หรือไม่สำหรับเจาะประตูทีม SFA ไทยแลนด์ได้หรือไม่
ลูกนี้ฟาโดยเจ้าธนากรเจ้าบี ยังได้อยู่ที่เบอร์ 59 ของในร้อยสามพานส่งมาให้กองหน้าลูกนี้แหมถูกสกิดนิดหนึ่งครับ กรรมการเป่านกหวีดฟาวครับลูกนี้
หมายเลข59ใน พิพัฒน์นะครับ เป็นได้ฟรีคิกนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายของโรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานครับ
ผมเห็นแวบๆนะผู้กองนัดนี่น่าจะเล่นอาวุโสเห็นก็เดินมาแวบๆอยู่
เป็นลูกฟรีคิกครับเป็นโอกาสครั้งหนึ่งของโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานครับ นี่กำแพงนี่3คนครับนี่เปิดกึ่งเปิดนี่ครับนี่ลูกเด้ง ผู้รักษาประตูนี่ถือว่าสติยังดีเลยครับ
แหมแล้วก็ชอกมาแต่ว่ายังเล่นได้
เล่นไวครับขว้างมาทางซ้ายมาที่อนุชาครับนี่บางชาครับ
มาที่นุกูลแทงให้สุดแดน แม่เปิดลูกนี้จะให้อาทิตย์แม่
โอ้โหเปิดมาทางซ้ายให้อาทิตย์นะครับโอ้โหทุ่มเททีเดียวครับ เป็นลูกทุ่มของทีมโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานครับ หมายเลข3ครับนี่วุฒินันท์ ทุ่มเข้ามาครับกลับตัว แล้วเข้าเท้าที่อัครวุฒิครับ ง่ายๆมาที่กับอนุชา ได้ล็อกกลับ ยังแข็งแกร่งครับดูครับ
แม่ส่งคืนไปนู่นเลยครับเอาชัวร์ก่อนส่งไปให้กฤษดา
ย้อนไปหลังครับกฤษดานี่เป็นเซนเตอร์คู่นะครับวันนี้ครับ
คู่กับทวินนะครับ
ทีมลงขวาที่ธนกรเล่นปกติเล่นเส้นขวาดีวันนี้เล่นเป็นแบ็คขวาครับ